สวัสดีฮะ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิป Decklist aquaforce V สาย Maelstrom นะครับผม มาดูกันเลย ขั้นแรกเรามาดูเกรด3ก่อน เกรด3เราจะใส่เป็น Storm Rider Dementis 1 ใส่ Maelstrom Reverse 1 Lordly Maelstrom 4 แล้วก็ Maelstrom V 4 มา ก่อนที่เราจะพูดว่าทำไมเราถึงใส่เรามาอธิบายวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้ก่อน deck นี้ครับผม เราจะใช้ตัวเดินเกมเป็น Disaster ใน stride แรกเพื่อ search Maelstrom ขึ้นมือ แล้วใช้ Engulf ปิดแบบรวดเร็วใน stride 2 นี่คือ combo คร่าวๆของ deck นี้ ซึ่ง Engulf มันจะเก่งได้ตราบใดที่ Maelstrom เรามีเยอะใน soul ซึ่งเราจะฟาร์ม Maelstrom ใน soul ให้เยอะได้ ต้องใช้ skill ของ Lordly ก็เลยใส่มา 4 ใบ แล้วเราก็ต้องใส่ Maelstrom เยอะๆตราบใดที่ Maelstrom ใน soul เยอะเรายิ่งเก่ง ก็เลยต้องใส่ Maelstrom มา 9 ใบ ส่วน Dementis ใส่มา 1 ใบเพราะว่าเอามาเป็นตัวตี แล้วก็เป็นตัว ride รอง แค่นั้น ในช่วงเกรด3ถ้าเราเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ให้ยืนเป็น Maelstrom V เพราะมันกดดันได้ดีกว่า แต่ถ้าเราเป็นฝ่ายเริ่มทีหลัง ตัวไหนขึ้น ride ตัวนั้นไปก่อน สมมติ สองตัวนี้มันขึ้นพร้อมกันใน stride แรก ในฝ่ายตอนที่เราเริ่มก่อนใน stride แรก แนะนำให้ถ้าแล้วแต่ว่าเราอยากจะได้อะไร เราอยากได้ soul ที่เป็น Maelstrom เราใช้ตัวนี้เพื่อใช้ skill ของ Disaster แต่ถ้าเราอยากได้ Gift Accel เพิ่มช่องตี ใช้ตัวนี้ แล้วแต่ดุลพินิจของคนใช้ เกรด3จะใส่10ใบ มาดูเกรด2ใส่ไททัน V 1ใส่สปีลอส3เอดามอส4แล้วก็ไททันปกติ3ถามว่าทำไมถึงไม่ใส่ไททันปกติ4ไปเลยไททัน V skill มันบอกว่าเมื่อโจมตีมันไม่ fix ว่าโจมตีอะไร นี่คือหนึ่งข้อดีที่ดีกว่าไททันเราอาจจะใช้แบบตัวนี้ตีตัด rear guard ของเขาที่เอาไปใช้เสร็จ แล้วลุกขึ้นมาแล้วก็ตี ตีอีกรอบหนึ่งเพื่อเพิ่ม wave แต่ข้อเสียคือมันเสีย soul blast หนึ่งและถ้ามันเป็นการโจมตีครั้งที่2มันก็จะลบ5,000เหมือนไททัลสิ่งที่ดีกว่าไททัลคือ มันไม่โดนลบพลังใน wave แรกกับมันตีตัวอะไรก็ได้ แต่ข้อเสียคือมันเสีย soul แต่การเสีย soul ก็ถือเป็นข้อดีเพราะว่าเราจะมา combo คู่กับเอดามอส เอดามอสบอกว่า counter blast หนึ่งจับเมลจาก soul จาก drop zone ยัด soul บวก4,000และตีแถวหลังได้ ในกรณีที่เราใช้ skill ของลอดลี่เอาเมลยัด soul เยอะเกินจนไม่มีเมล drop zone ให้ใช้ skill ของสปีลอสเราสามารถใช้ไทดอนเพื่อ soul blast เมลจาก soul ลง drop zone เพื่อให้เอดามอสใช้ skill ลากเมลจาก drop zone มาเข้า soul ได้ ใน turn ถัดไป ส่วนสปีลอสกับไทดอนนี่เป็นตัวยืน accel ที่เก่งที่สุดในบรรดาเกรด2ทั้งหมด เพราะมีแค่4ใบสปีลอสมันจะเป็นตัวตีที่ wave 1กับ wave 2ตีถ้า vanguard เป็นเกรด3ขึ้นไป counter blast หนึ่งติดชื่อพายุสีเงินตีเสร็จปุ๊บ stand ใช้ได้หนึ่งครั้งหนึ่ง turn เป็นตัวตีที่ไม่ลดพลังตัวเองเหมือนไทดอนแต่ไทดอนจะใช้ง่ายกว่าตรงที่ไม่จำกัดเรื่อง wave ไม่จำกัดเรื่องอะไร คือมันยืนในสนามมันก็เก่งของมันเลยไทดอนก็จะเป็นตัวสำคัญแต่ใส่3เพราะว่าแบ่งพื้นที่ไปใส่ให้ไทดอน V แต่ถ้าใครไม่ชอบสปีลอสจะใส่ไทดอน4เลยก็ได้ แต่ว่าชื่อมันจะซ้ำไง หรือใครจะลดไทดอน V ออกแล้วก็ใส่ไทดอนล้วนเลยก็ไม่ว่า เกรด1ใส่เพนกวิน ใส่ไอ้แดกเกอร์ ใส่เทต้า แล้วก็ใส่วิเวน่า มา อธิบายทีละอย่างเลย ตัวเพนกวินใส่มาทำไม ใส่มาคืน cost บวกกับมันมี skill ปั๊มพลังให้เพื่อนได้ สมมุติในกรณีที่ มีตัวที่มี skill ลุกจับลุกหนึ่งตัวมันจะได้รับพลัง 5,000 จากตอนที่ลุกด้วย เป็น trick เล็กน้อยๆตัวนี้เป็นตัวตีหนัก เพราะมันบอกว่าบวก 3,000 ตาม wave ที่ตีลบ3ลบ2สมมุติเราก่อนไอ้นี่ตีเราตีเป็น wave ที่ 5 อันนี้ตี wave ที่ 6 wave ที่ 6 ลบไป2เป็น wave 4 4คูณ3เป็น12บวกไป12,000เป็น19,000เพราะมันบอกว่า เมื่อเห็น unit ของคุณโจมตีถ้าเป็นการโจมตีขั้นที่3ขึ้นไปบวก 3,000 มันไม่ได้บอกว่า unit ใบอื่นเพราะฉะนั้นถ้าไอ้นี่โจมตีแล้วเป็น wave ที่3ขึ้นไปมันก็จะบวก 3,000 เหมือนกัน อันนี้ไม่รู้นะว่าถูกเปล่าใครรู้เทคถูกก็คอมเมนต์ ตัวนี้ตัวตี 12 เอามาตีเป็นตัวตีช่อง Accel ตีหนัก บวกกับหาต้องใช้ตัวติดชื่อพายุเสือเงินเพื่อให้ใช้เทคสปีดลอได้กับเทคลอรี่ ตัวนี้ตัวตีกดดัน แล้วก็ปั๊ม soul แล้วก็ปั๊มมือ แค่นั้น เกรดหนึ่งมีแค่นี้ มาดูเกรดศูนย์ เกรดศูนย์เราใส่ trigger อย่างละสี่ก็คือ RPG ใส่ front ใส่คีคีคีนี่ลายไหนก็ได้นะแต่ชอบลายนี้เท่ดี แล้วก็ใส่ heal ไม่ต้องพูดอะไรมาก clan ไหนที่มี Accel clan นั้นต้องมี front ส่วนตัวเริ่ม ในบรรดาตัวเริ่มทั้งหมดที่ผมลองมาตัวนี้ผมมองว่าเก่งสุด เพราะว่ามันปั๊มมือได้ มันทำได้ มันทำอะไรหลายอย่างได้ การที่มี Gift Accel เพิ่มมาเนี่ยทำให้การทำการติด skill ไอเกต wave 4ขึ้นไปจั่วหนึ่งของไอตัวเนี้ยให้ตัวอื่นที่อยู่ในช่อง Gift Accel อะทำให้เราจั่วสองในคืนนั้นได้ง่าย ง่ายมากเลยแหละ <laughs> ตรงยิ่งถ้าเราใช้ skill ของไอ หลอดลี่ลากลากลงไปแล้วไม่ตีสองรอบเราก็ได้จั่วสองรอบ เป็นตัวที่ใช้ง่าย แล้วก็เก่งสุดแล้วในบรรดาตัวเลือกทั้งหมดที่ผมลองมา ส่วนเกรดสี่ ใส่เป็น Admiral 4 แลมบอส4แลมบอส2เอซันดอส2ไอเอ็นกัป2ดิซาสเตอร์2กาฟิเลีย2โคเบอร์1ไอซ์บาเรีย1อีวอเนส1จีนี่ค่อนข้างจะมีเยอะนะเอาจริง แล้วแต่สถานการณ์จะปรับใช้ เราจะใช้ไอตัวนี้ในกรณีที่เรา ride เป็นลอดลี่ แล้วเราเอาเมลซอมยัด soul ได้ไอตัวนี้จะเก่ง เพราะว่าเราสามารถ search เมลซอมขึ้นมือได้ เราจะ search ตัวอะไรก็ได้ จะ search เมลซอมวีขึ้นมือแล้ว ride เพื่อเพิ่ม soul กับ Gift Accel ก็ได้ แล้วก็ปั๊มพลังแถวหน้า3ใบ5,000 จะทำให้ตีหนักขึ้น ไอตัว Admiral เอามาเป็นตัวขู่เฉยๆในกรณีที่แบบ เราไม่มีลอดลี่แล้วเรายืนเป็นเมลวีมี Gift Accel เพิ่มมาช่องหนึ่งมันทำ wave 4ได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าเรามีrear guard ขึ้น3ช่อง รวม van ตี wave 4ก็นั้นเป็น รวม van ตีนั่นเป็นครั้งที่4เป็นตัวตีกดดัน เอ็นกัปเอามาเป็นตัวปิด เป็นตัวปิดที่เก่งมากเพราะ skill wave 4มันใช้ได้แค่ wave 4เท่านั้นเทมันบอกว่า ตีคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่เกรด น้อยกว่าจำนวนเมลซอมใน soul มาการ์ดได้ สมมติเรามีเมลซอมใน soul 3ใบคู่แข่งจะ call การ์ด0 1 2จากมือลงมาการ์ดไม่ได้ หรือถ้าเรามีเมลซอมใน soul 5ใบคู่แข่ง call การ์ด0ถึง4จากมือหรือ G soul มาการ์ดไม่ได้ ก็คือแค่จะการ์ดได้แค่ protect อะถ้าไอตัวนี้ตีอะ แล้ว full combo จริงแลมบอสเอามาใช้ในกรณีที่ เราเป็นฝ่ายเริ่มทีหลังแล้วเรามี G zone หงายอยู่ใบหนึ่ง ถ้ามี G zone หงายอยู่ใบหนึ่งภาษีมันจะเข้าเท่ากับไอซันดอสแต่ตัวเนี้ยมันจะบวกหมื่นไอซันดอสบวกหมื่นแต่มันเปิด counter blast หนึ่ง เอามา ลุก ตัวที่ทำเกมได้นิดนึงไอ้สล็อตไม่ต้องพูดอะไรมาก เก่ง เป็นตัวปิดในกรณีที่เราใช้ Engulf ปิดไม่ลงก็ใช้ตรงนี้ปิดได้ปิดแรงมาก ตัวนี้เอามาตัวกันตัวตีหลายเป้า กาดหนา กันเจอมือหนา แก้ล็อกกับหงาย dam ส่วน gift เราใส่ Accel 5 เพราะเรามีตัวทำ gift Accel ให้ 5 ไป สไตล์การเล่น มันแล้วแต่ว่าฝ่ายไหนจะเริ่มก่อน แต่ถ้าเราเป็นฝ่ายไม่ว่าเราจะเริ่มก่อนเริ่มหลัง ถ้าเราเป็นเกรด2พยายามลงไทดอลลงช่อง rear ให้ได้ แล้วหาตัวมาต่อหลังมัน เพื่อตีกดดัน นี่เป็นลูกเล่นพื้นฐานและเป็นลูกเล่นที่เก่งที่สุดของ Aquaforce ช่วงต้นเกมแหละการมีไทดอลไอซอลอยู่เนี่ย ยืนเป็นไทดอลปกติไทดอลวีก็ได้แต่ถ้าใช้ไทดอลวีมันจะลำบากหน่อย เพราะว่าถ้าใช้ไทดอลวีเราต้องให้ไทดอลวีตีก่อนให้ van ตีต่อแล้วก็ให้ไทดอลวีตีอีกรอบหนึ่ง ซึ่งมันจะแบกคีสองรอบไม่ได้ แต่ถ้าใช้ไทดอลปกติเราจะแบกคีสองรอบได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องอะไร พยายามหาตัวมาต่อหลังก็ได้ หรือถ้าจนปัญญาจริงก็ถอยตัวเริ่มมาต่อหลังไอ้นี่ก็ได้ จะได้แบบตีแบกคีนะ wave แรกตี19ลุกขึ้นมาเหลือ14,000 boost ตี19 2คีอีกรอบนึง อะไรประมาณนี้ผมจะโฟกัสเรื่องการโยนคีให้ไทดอลมาก ถ้าสมมติอีกฝั่งปล่อย van เราแล้วเราเสือกเช็คเจอคีโยนให้ไทดอลครับผม เพราะว่าจะขู่คู่แข่งการ์ดได้สองรอบ แล้วถ้าเข้าเครื่องเกรด3แล้วเราเป็นฝ่ายเริ่มก่อน พยายาม ride เป็นเมลวีให้ได้ แล้วก็ใช้ skill combo กดดัน stand van อะไรก็เรื่องของคุณฮะ พอเข้าช่วง stride ปุ๊บ ride เป็นตัวนี้ แล้วก็พยายามจับเมลยัด soul ให้ได้เยอะที่สุดเพื่อใช้ท่าปิด Engulf Accel deck นี้ไม่ต้องใช้ Accel เยอะขนาดนั้นหนึ่งช่องกำลังดีสองช่องกำลังโอเคสามช่องก็คือเยอะเกิน deck นี้มันไม่ได้ฟาร์มมือเยอะขนาดนั้น เราไม่มีมือเยอะพอที่จะ call การ์ดจากบนมือไปที่ช่อง Accel แล้วมีการ์ดบนมือพอที่จะใช้การ์ดกับการ์ดบนมือเยอะพอที่จะใช้การในช่อง rear guard ก็คือแค่ rear guard แถวหน้าสองช่องของเราที่มันมีอยู่อะมือเราก็น้อยพอที่จะใช้ call แล้วถูกไหมถ้ามันมี rear guard circle เพิ่มอีกสองช่องอะเราจะเอามือจากไหนไป call อะ deck นี้มันไม่ได้ฟาร์มมือเยอะขนาดนั้นไง ฟาร์มมือได้อย่างน้อยก็แค่บับเบิลเอทอะซึ่งบับเบิลเอทมันฟาร์มได้แค่สองใบมันไม่ได้ฟาร์มเยอะขนาดนั้น การมี rear guard circle เกินสี่ช่อง เป็นเรื่องที่วิกฤตมากสำหรับ Aquaforce เพราะมือเราไม่เยอะพอที่จะ call ให้ครบ นะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องโฟกัสในการใช้ Accel เยอะขนาดนั้น มันไม่เหมือนกับพวก Force หรือ Protect เว้ยที่แบบ ต่อให้การ์ดบนมือมึงเยอะหรือมึงน้อยมีไว้ก็ยังดีกว่าไม่มี Force คือแบบยัด van ยัด van Protect นี่คือแบบยิ่งมียิ่งดีต้องหาเวลา ride บ่อย แต่ Accel มันแตกต่างตรงที่ถ้ามันมีเยอะเกินมือเราจะไม่พอในการ call ไปที่ช่องนั้นแล้วช่องนั้นมันก็จะ call เสียเปล่า แค่นั้นแหละ